วันนี้ผมหลอนตามเสียงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ กล่องลึกลับสุดหลอนจาก dark web จากเหล่า Youtuber ก่อนจะชมคลิปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คนแรกจากช่อง Alex Miner เป็นหนึ่งในเหล่า Youtuber ที่ยอมซื้อกล่อง มาจาก dark web เมื่อชายคนนี้ก่อนเปิดกล่อง ได้ใส่ถุงมือป้องกันลายนิ้วมือ และเมื่อชายคนนี้เปิดกล่องมาแล้ว สิ่งแรกก็จะพบกับจดหมายที่เขียนประมาณว่า ชีวิตคือความลึกลับและปริศนาในบางครั้ง คุณไม่เคยรู้เลยว่า สิ่งที่คุณกำลังสัมผัสกับอะไรอยู่ สิ่งของต่อมา เขาก็พบกับแฟลชไดรฟ์ ที่ข้างในไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า ต่อมาชายคนนี้ก็ได้พบกับมีดคล้ายมีดโกนหนวด ที่เลอะไปด้วยสีแดง ที่คล้ายเลือด ต่อมา เขาก็ได้รับแผ่นวิดีโอที่เขียนว่า Play Me คนต่อมาจากช่อง Ally H ได้ซื้อกล่องมาจาก dark web เป็นจำนวน2กล่อง เขาได้นำกล่อง 50 เหรียญกับ 100 เหรียญ มาเปรียบเทียบกัน ก่อนจะเปิดกล่องแน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะสวมถุงมือเพื่อป้องกันไว้ก่อน และชายคนนี้เปิดกล่องที่มีมูลค่า 50 เหรียญก่อน และข้างในพบว่ามีปากกา1แท่ง ฮาร์ดการ์ด ผมได้ทำการค้นหาแล้ว มันคือยาป้องกันโรคพยาธิหัวใจสุนัข ต่อมาก็เป็นยาที่มีเม็ดสีดำ ที่ส่วนตัวผมนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ ต่อมาเขาได้ทำการเปิดกล่อง ลึกลับราคา 1,000 เหรียญ หรือคิดเป็นเงิน 30,000 บาท ซึ่งข้างในก็พบกับโน้ตแผ่นหนึ่ง ต่อมาเขาก็พบกับอันที่คล้ายเหมือนเข็มฉีดยา ที่มีเส้นผมติดมาด้วย และเขาก็ได้พบกับขวดยา ที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่ คนต่อ มาจากช่อง
Okay guys, goes
That Guy Aaron
decently heavy.
ได้ซื้อกล่องจาก dark web มา และได้ เปิดกล่องจาก
Looks like a normal box. It looks some packing tape already on it, and then tape
ที่บ้านของ เขาเอง และข้างในกล่องนั้นมีจดหมายที่คุณเขียน ว่า
stranger, good luck.
คุณไม่ควรรับของจากคนแปลกหน้า และข้างในนั้นก็มีเทป ขวดเปล่า ตุ๊กตานกแพนกวิน เขาก็ได้พบกับกระสุนปืนที่ใส่อยู่ในถุง และเขาก็ได้แฟลชไดรฟ์ กล้องวิดีโอ และหลังจากนั้น เขาคนนี้ก็ได้ทำการเปิดไฟล์ข้างในจากแฟลชไดรฟ์และพบกับวิดีโอของผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้
Cold? Where are we at?
Powder Mountain.
Powder Mountain. What day is today?
Saturday the
Memorial Weekend.
คนต่อมาจากช่อง Just Kinyo อีกช่องหนึ่งที่ชายสองคนนี้สนใจเรื่องกล่องลึกลับ
For this box, if you don't follow me on Instagram, follow me. It's a very, very big box.
จาก dark web
It weighs 20 pounds, it says.
และพวกเขา ก็ได้กล่องที่มีขนาดใหญ่
So I have no idea.
และชายทั้งสองคน
Okay.
ก็ได้ทำการเปิดกล่องที่กลางแจ้งเพื่อป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพวกเขา
Where is... Okay, what do you want to open first?
และแน่นอนว่า พวกเขาได้สวมถุงมือป้องกันลาย
These are the only gloves they had at the gas station.
นิ้วมือ
Or no, where are we gonna go?
ที่จะติด จาก
Yeah, I'm not paying $4.
สิ่งของด้วย
Neither am I.
สิ่งแรกที่พวกเขาเจอนั้นก็คือ
First thing that's in here is this single Highland Scotch whiskey.
กระบอกที่ ใส่ของข้างใน
I don't think there's anything.
และข้างในนั้น เป็นแผนที่
What if at least is that a map of?
และของต่อมานั้นเป็นของที่แปลกมาก
Next thing we got, pound of cocaine,
เพราะมันห่ออย่างแน่นหนา
probably.
พันไปด้วยเชือกสีแดง
Kidding.
และข้างในนั้นคือ
Hello.
ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตา
This is
ตัวตลกที่มีเพลงด้วย
No, I don't think it's that. Oh, he's a wind-up.
box.
และสิ่งสุดท้ายที่น่าสนใจนั้นก็คือ
No, that's keys to the Dybbuk box.
กล่อง ที่ล็อกกุญแจเอาไว้
Baby's head.
และเขาก็ได้ทำการเปิดขึ้นมา
I do.
และพบ กับซากแมงมุม
Inside this box, there's a dead spider,
และเหรียญ10 เซนต์นั่นเอง
there's 3 teeth, and 10 cents. Enough.
ชายหนุ่มที่มีชื่อช่อง
Ladies and gentlemen, what is going on?
ว่า My Seed TV
Welcome back to the channel. So you're probably wondering,
เขาได้ ซื้อกล่อง
and they're being sold on eBay.
ลึกลับมาจาก dark web และตัวกล่องนั้นมีคราบของเทียนเต็ม กล่อง
Apparently, these are boxes with demon spirits.
และเขาได้จดหมายมาจากผู้ซื้ออีก
So let me read this to you guys so you can get the full understanding of what happens when you...
ด้วย
Here's what's going to happen.
และก่อนจะเปิด กล่องนั้น
So the first thing that I'm going to test out this box with is a EMF detector.
เขา คนนี้ก็ได้ซื้อเครื่อง
This is a ghost meter, but it
ตรวจจับคลื่นพลังงาน และเขาก็ได้ตรวจสอบกล่องภายนอก
Nothing so far like I assumed. It's pretty much just a box.
แล้วจู่ๆเครื่องนั้นมันก็ร้องออกมาทันที
It
และหลังจากนั้นเขา
because I really don't believe
ก็นำอีกเครื่อง
there's anything to try the
ที่เป็นเครื่อง
good old spirit box for a moment here.
ตรวจคลื่นความถี่ แล้วชายคนนี้
Hopefully you guys can see. Are you angry that you've been locked inside this box for so long?
ได้ พยายาม พูดคุยกับข้างใน กล่องแล้ว จู่ๆ ก็มีเสียงจากเครื่องนั้นทันที
I heard something right there.
และจับใจความได้ว่า ปล่อยฉันไป ช่วยฉันด้วย
Technology in here.
และเขา ก็ได้ทำการเปิดกล่องข้างในนั้น
Not a bomb. This is broken.
และได้พบกับคริสตัลสีขาวข้างใน
It smells really bad. There's a crystal in here. Is this what was made?
ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกมีอะไรบางอย่างข้างหลังของชายคนนี้
The air conditioning is off right now. That plaque has been there.
แล้วสักพัก โล่ YouTube ก็ตกลงมา ราวกับมีใครทำอะไรให้มันตก
Yeah, fuck that. I'm out of here. Out of here.
และทันใด นั้น
All right, successfully in the car.
ชายคน นี้ก็รีบออกจากบ้านโดย ทันที
I am heading to my brother Chuck's house for the rest of the night.
และมันยัง ไม่จบแต่เพียงเท่านี้
I am not comfortable staying in my house at this moment in time.
จะเป็น อย่างไร รับชมในตอนถัดไปด้วยนะครับ
How do you explain that?
อย่าลืมกดไล
How do you explain that?
ค์กด แชร์และกด Subscribe เพื่อ
How do you explain the EMF detector going off?
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
It was picking up.